คำศัพท์จีน HSK 1 ถึง 2 ชุดที่ 1 1. 我แปลว่า ฉัน 2. 你แปลว่า เธอ คุณ 3. 他แปลว่า เขา ผู้ชาย 4. 她แปลว่า เธอ ผู้หญิง 5. 我们แปลว่า พวกเรา 6. 你们แปลว่า พวกเธอ พวกคุณ 7. 他们แปลว่า พวกเขา ผู้ชาย หรือ รวมกัน 8. 她们แปลว่า พวกเธอ ผู้หญิงล้วน 9. 是แปลว่า เป็น คือ 10. 不แปลว่า ไม่